ค่ะนี่คือฝีมือจ่อยค่ะนี่ ขาดค่ะ
วิ่งแล้วมันตีนไปเกี่ยวไม่เอาไม่
คือใส่เสื้อไว้เมื่อเช้าแล้ว แล้วมันก็ขามันไปเกี่ยวตอนไหนแม่อูก็ไม่เห็นพอเห็นอีกทีคือ น้องเดินไม่ได้ค่ะ
ใครใครทำ
เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ
ใครทำอันนี้ใครทำ
แล้วแม่ทำยังไงกับเสื้อตัวนี้
ใส่สวยด้วย
เออใส่สวยด้วยเนี่ย
พอดีตัวเลย
ฮะ แล้วทำยังไง
ต้องซื้อใหม่แล้วมั้งเนี่ย
โหต้องสั่งนะแววใหม่เหรอเนี่ย
ฮะ
ดูหันหน้าหนี
เนี่ยใครทำ
เออทีมโปรดแม่เลยเนี่ย
เนี่ย
จะกัดอีกจะกัดอีก เนี่ย
โหเลยเด็ก
โบเลยต้องไปตัดควานขึ้นน่ะ โอ้โห
ขามันหนาแล้วกัน
โอ้โห
หืม
พังหมดอ่ะพังหมด เอาขึ้นหาปะจะเอาไก่อบอย่างเดียว หันมาทางนี้สิทำไมจะต้อง
หาก่อนอันนี้ก่อนมานี่
รักก่อน
มาก่อน รักกันงี้
<laughs> รักแล้วก็พุ่งไปทาง
เนี่ย ไม่เอา
<laughs>
ขโมยดิ
มารักทางนี้
มานี้เร็ว มางี้มานี่
รักปลาก่อน เธอหนีเว้ยไม่เอาก็ได้วะ เออไม่สนดูดิมันร้ายปะล่ะ
ฉี่ก็ได้วะ
เช็ดตัวเสร็จ สางขนค่ะ ค่ะคุณจ่อยผัดขนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมหยุดหยุดนะอย่านะโดนนะ ฮึม นี่ค่ะ คุณจ่อยผัดขนค่ะ เดี๋ยวจะดูดฝุ่นในห้องดูดขนในห้องนะคะนี่เนาะใครถามว่ามีขนไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอันนี้คือช่วงผัดขนนะอันนี้ซะอันนี้สางออกมารอบเดียวเองนะยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม นี่ นี่ค่ะ นะเลี้ยงหมาในห้องต้องทำใจนะคะ ใส่เสื้อใช่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อให้ เราจะได้ไปนอนนะ ไปไหนใส่แล้วก็เข้าที่ เข้าที่ไปเลย จะมายืนอะไรไปเลยนอนที่อยู่ตรงไหนที่อยู่ตรงไหน ทำไมน้องอยากทำอะไร น้องอยากกินหนมก็เมื่อกี้หนมพี่เจียวกินข้างล่างไปเยอะแล้วไงที่พี่ต้อยซื้อมาให้อ่ะ อยากกินอีก เอาพี่เป็ดมาให้แม่ก่อน นี่พี่เป็ดบนที่นอนมา นี่ฟังอย่าเพิ่ง พี่เป็ดบนที่นอนนี่พาเพลินตัวนู้นนู่นบนที่นอนนู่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 นนี่เอาตัวนู้นนู่นเอาพี่เป็ดมา นี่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 พาเพลินฟังเออ ให้มันรู้เรื่องสิวะอ้าวสวัสดีสวัสดีดีดีโอ้โหอีกทีนึงน่ารักน่ารัก โอ้โห อ่ะไปไปไปไหนหนมอยู่ไหนอ่ะไปหยิบหนมมา ไปหยิบหนมมา ระวังผ้าคว่ำคาบมา เอ้ยอะไรหล่นอะไรหล่นอ่ะไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปสนใจมันปลอกคอหนูหล่นอ่ะ อ่ะ sit yes รอก่อน โอ้โห อ้าว ค่อยๆ ค่อยๆ เคี้ยวก่อนน่ะ เห็นไหม เห็นไหม พอมันบางก็อย่างเงี้ย สุบสับ สุบสับเข้าไป เอาให้อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็พอแล้วนะ อ่า ให้ค่ะ อืม ไป ไปเลย ไปเลยนะ พอ เก็บแล้ว โอเค คัด แคป